กราบสวัสดี เอฟ ซี นอตตี้ทุกคนครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิบับนอนนอก ขออนุญาตแป๊บนึง เจ้าของช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยเข้ามาแล้วแชร์ให้ด้วยนะครับ กินปลาทิพย์พิโชเพราะว่า ผมเพิ่งมาจาก ไปมอบ อ่า ข้าวกล่องแล้วก็ เฟสชิลให้กับ โรงพยาบาล ทั่วจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็หกได้หกโรงด้วยกัน ก็นำข้าวกล่องจำนวนหนึ่งแล้วก็ หน้ากากเฟสชิลหน้ากากใสนะครับ ไปมอบ ไปมอบให้กับโรงพยาบาลนะครับหกหกโรงด้วยกันนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ เจ้าหน้าที่ทุกๆคนสู้กับ โควิด สิบเก้า นะครับช่วงนี้แบบ โหเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ยัง ได้กักตัวกันระนาวเพราะว่าคนไข้ปกปิดไทม์ไลน์ นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยเอ้าทำข้าวกล่อง กับ หน้ากาก ไปแบ่งกันหลายๆโรงพยาบาลวันนี้ไปได้ทั้งหมดหกโรงพยาบาลค่ำก่อนนะฮะค่ำก่อน ก็มีนามนมี สมเด็จ เขาวงนาคูห้วยพึ่ง บัวขาวประมาณเนี้ยกุชินารายแหละอันนี้ในกาฬสินธุ์นะในกาฬสินธุ์นะฮะ อันนี้ก็หิวข้าว ไม่กินข้าวเหมือนกันไปมอบให้แต่คนอื่นแต่ตัวเองลืมกินผมก็ยาวแล้วก็จะไปตัดผมอยู่ครับเนี่ย อืมผมยาว แล้ววันจันทร์นะตัดผมกัน อืม อ่ะ ปากกากระดาษขึ้นมาเลย เราฮานอยตายก็เมื่อวาน ฮานอยเข้า วี พี อยู่กับพิเศษ อืม เมื่อวานเข้า วี พี เจ็ดหนึ่งพิเศษสี่หก เอ้ยเจ็ดสี่ กับสี่หก มีดราม่าดราม่าบอกว่า ไม่เห็นมีสี่หกไม่เห็นมีเจ็ดสี่ ที่เขาดีใจกันนะเขากรี๊ดคือตัวรูดตัววิ่งมันเข้า บอกแล้วว่าให้รูดไว้ก่อนแล้วมันจะถูกบางคนเล่นไม่เป็นด่าผม ไม่เห็นมีไม่เห็นมีขี้โม้อย่างนั้นนี้ รูดไม่เป็นเล่นไม่เป็นก็มาด่าดราม่านะครับ อืมเล่นไม่เป็นก็อย่าเล่นสอนไว้แล้วนะครับเขากรี๊ดตัวรูดกันตัววิ่งมามันก็ดีเท่าไหร่แล้ว เนาะ บางทีตัวจอกก็มาบางทีมันก็ไม่มาอืม มาด่าผมเฉยเลย นะครับก็กดแชร์ด้วยโอเคฮานอยวันนี้ เด่นศูนย์รูดศูนย์วิ่งศูนย์ครับพวกผมศูนย์เนี่ย ศูนย์แปด ศูนย์สามสามแปดมันคล้ายเขียวนะศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์แปดศูนย์สามสามแปด ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามตัวมีศูนย์แปดสามศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดสามศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดเจ็ดอย่าลืมตัดแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดเล่นด้วยนะครับ เม็ดเดียวแปดศูนย์วันนี้อ่ะฝากแชร์ด้วยนะครับขอให้ทุกคนห่างไกลจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ